จ้าแม่ โอ้ย แบตเบิดพอดีแม่หกกะซาดได้ 10%
เออของก็ซาที่แม่กระทาแม่ว่าสิสาหัวมั้งหั่นน่ะ
<laughs> ยากนำ
อยากให้ FC เพิ่นถูกนำซั่นดอก
ค่ะ
เออบัดนี้สายด่วนเด้อมื้อนี้แม่สิมาวางสายด่วนให้เป็นเลขมีที่มาคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
แต่บ่ได้ว่าซองละ50,000 60,000คือของเพิ่นดอก
ค่ะ คนถามหาอยู่นี่แม่งวดเมืองแล้วหันก็ได้
ถามบ่ เอออันละแม่ก็ยากยากเสี้ยนหน่อยเอ้ยสายสิผู้ป่วยสองคนเนาะ
ค่ะบ่ทันดีขึ้นบ่แม่เดี๋ยวนี้นะ
เออ บ่หลานก็บ่ทันออกโรงพยาบาลเด้
โอ้ยเนาะ
เออนั่นล่ะคือแม่ส่งรูปให้เบิ่งหั่นล่ะ
จ้าหนูเห็นอยู่โอ้ยมันยากเนาะสันดอก
เออเอา ยากจังว่าเออเอาแม่สิมาวางสายด่วนเด้อมันบ่หลายหางเด้อเสี้ยนน้อยเลขก็เด้อ
ค่ะ
มันสิมี930กับ85เด้อสายด่วนมันติดกับสายธรรมดาเด้อ
โอ้ สายด่วนนี่ เป็นชุด
จ้ะสายด่วนมี930กับ85เด้มันทุ่มสายธรรมดาบอก FC เพิ่นแหน่
ค่ะ
เพิ่นปฏิว่าแม่น่ะเป่าเลขผู้อื่นมาลงแม่ลงแต่โดนๆแล้วเด้อของแม่5885แม่นบ่
แม่นจ้ะตั้งแต่โดนแล้ว
เออแม่ลงแต่พุ่นเอ้ยบ่ได้เป่าเลขไผมาลงเด้เลขมัน มีที่มาคือกันล่ะแต่แม่ของบ่เว้าเสี้ยนน้อย
ค่ะ
เออแม่นบ่เว้าเขาเจ้าก็ฮู้จักอยู่พวกเขาเจ้าเบิ่งแม่มาตลอดนะเพราะแม่ปล่อยเลขแต่ปี62พุ่นเนาะ
แม่นค่ะ
เออแต่ปู่578จนเพิ่นตายแล้วแม่นบ่ล่ะเสี้ยนน้อย
แม่นจ้ะ
เออนั่นล่ะคันอัน FC เพิ่นมักก็นำไปลงทุนคันบ่มักก็เบิ่งไว้แม่นบ่เสี้ยนน้อย
ค่ะ
เออแม่ก็บ่ว่าหยังเพราะว่าเป็นแนวทาง
ค่ะ
เอาแม่เว้าโดนบ่ได้เด้อเสี้ยนน้อยเด้อ
ค่ะ อันนี้คือสายด่วน
จ้าสายด่วน930กับ85เพิ่นให้มาจังซั่นเพิ่นฟันมาจังซั่น
ค่ะ สายด่วน
เออแต่ว่าใน
930เนาะ
930กับ85
ค่ะ930กับ
8
85สองตัวก็มีเท่านี้
จ้ามา จ้าสองตัวมันบ่ได้อั้นได้เลขตัวนี้น่ะ
อืม ค่ะ
แม่จัดไปแล้วแม่โทรไปจัดอยู่อำเภอกูจับปุ่น
เอ้ย
ก็ได้ยากดอกแม่นะมื้อคืนก็ได้เลขเล่าได้ล่ะเสี้ยนน้อยถือยกกุมยกหยังพุ่นน่ะมันมาไอ้ซ่า
ค่ะ โอ้ยจะมัน หนูคือลืมคักแท้หนูก็ยากนำ
อันน่ะส่งให้เบิ่งตลอดนี่น่ะบ่แม่นได้ตัวเด้
ค่ะหนูเห็นอยู่โอ้ยเสียดายเนาะว่าซั่นดอกหนูพัน
เขาเจ้าโอนเงินโอนหยังซอยทำบุญคือหยังนี่ซุมเลขเล่าน่ะเสี้ยนน้อย
อื มปานนั้นว่าสิบ่ลืมว่าสิเอาใหม่ว่าซั่นหนูก็ลืมเพราะหนูก็ไปงาน
เออนั่น แม่ก็ไปไล่ไปมันมาค่ำแล้วมันสิทุ่มนึงแล้วแม่ก็เลยโอ้ยว่า บ่ได้บอกแต่เสี้ยนหน่อยหั่นล่ะเอ้าอัน
จ้า
สุดท้ายนี่ก็ให้ FC เพิ่นมันมานิ่งๆมีเงินเที่ยวสงกรานต์เด้อเสี้ยนน้อยเด้อ
จ้าสาธุเด้อเข้าแน่เด้อ
ได้อยู่ดอกมื้อนี้น่ะได้อยู่ดอกตัดลิ้นนั้นเวลา3ตัวบอก
ค่ะ
FC เพิ่นแน่
อ๋อค่ะค่ะ
จ้าจ้าเอาบ่มีหยังเด้อเสี้ยนน้อยเด้อ
ค่ะเอาเท่านี้เนาะแม่เนาะ
เออเอาจ้าจ้า
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะ ค่ะ สายด่วน สายด่วนเจ๊นางเด้อค่ะ บ่แม่นสายด่วน กทม. เด้อมื้อนี้ สายด่วนเจ๊นาง 3 ล้านที่เคยลงช่องตะกี้เนาะค่ะ ของเพิ่นนี่โคตรแม่นอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ชุดสายด่วนนี่ รัฐบาลไทยของเพิ่นนี่เนาะ ค่ะ ให้มาแค่หางเดียวโคโล ให้มาแค่หางเดียวโคโล ไม่ผิดหวัง วันนี้คุณแม่ยะ คุณเจ๊นาง คุณแม่ล่ะวะ แม่นางนั่นล่ะ เพิ่นบอกว่าได้อยู่ดอกมื้อนี้ว่าซั่นค่ะ เดี๋ยวชุดตัดเนาะค่ะ เดี๋ยวชุดตัดเสียหน่อยสิตัดให้เลย เพราะว่าแม่เพิ่นบอกว่าให้ตัดชุดสามตัวด้วยค่ะ ชุดสามตัวของเพิ่นก็มีหางเดียว นี่ แล้วก็ 30 ค่ะ โอ้ย ถืกให้ท่านแน่ไข่เนาะค่ะท่านผู้ชม แฮงใกล้สิสงกรานต์แล้ว ใกล้สิสงกรานต์แล้ว มื้อนี้ก็เริ่มแล้วเด้ค่ะ เข้าเดือนเมษาเต็มๆ แล้ว เข้าเดือนเมษาเต็มๆ เนาะ คนก็สิเริ่มทยอยกลับบ้านมาแล้วเนาะ หลังจากที่ตอนนี้เพิ่นยังเกิดเหตุแผ่นดินไหวแผ่นดินหยังอยู่เนาะ เอฟซีเพิ่นก็อยาก พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานั่นละ เพิ่นก็อยากกลับบ้าน บางคนก็บ่ทันได้มีเงิน ก็ถ่าเงินดอกเงินเดือนอยู่ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดค่อยสิได้ว่าซั่น เอ้า คันว่าจั่งซั่น คุณแม่นางเพิ่นก็เลยว่า เอาสายด่วนมาแบ่งปันเอฟซีเนาะค่ะ บ่ผิดหวังมื้อนี้ว่าซั่นค่ะ เอาก็ลองเบิ่งเนาะ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งตัวเลขของคุณยายนาง แต่ว่าเพิ่นก็บอกมาแล้วล่ะเนาะค่ะ ผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วก็ได้ยินแล้ว แต่เสียหน่อยก็ยังทันได้โชว์ตัวเลขเนาะ ค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะแบ่งปันให้ทุกคนออกไปหลายๆ เนาะค่ะ ออกไปหลายๆ ให้เพิ่นได้เห็นนำตัวเลขของสายด่วนเจ๊นางนี่เนาะค่ะ แค่หางเดียวแล้วก็สองตัวหางเดียวว่าซั่น แต่ว่าเป็นหยังคือหลายหางแต่ยามโซ่ว่าซั่น เซียนน้อยตัดให้เนาะค่ะ ตัดชุดสามตัวนี่ละให้เอฟซีค่ะ บางท่านเพิ่นก็อาจจะ ตัดบ่เปลี่ยนเนาะบอกตัดบันไดก็บ่เอา บอกตัดหน้าตัดหลังเล่นเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อว่าซั่นเพิ่นก็ตัดบ่เปลี่ยนเพิ่นก็เอาตามที่เฮาเขียนให้โคโล บาทนี้มื้อนี้เสี้ยนน้อยตัดให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ สายด่วน เจ๊นาง สายด่วนเช้าวันหวยออกว่าซั่นต่อไปเนาะค่ะ สายด่วนเช้ามื้อหวยออกว่าซั่นต่อไป สายด่วนเช้าวันหวยออกเนาะ เดี๋ยวเสี้ยนน้อยเขียนให้ก่อน โอ้ยเสี้ยนหน่อยก็ อยากให้ แตกคือจังเก่าอยู่ดอก อยากให้ได้อยากให้ FC ได้สุผู้สุคนเนาะ สิได้มีเงินมาหา กลับบ้านกลับซอง เติมน้ำมูกน้ำมัน ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน หนาเทศกาล นะคะ เทศกาลปีใหม่ไทยก็คือ 13 เมษาเนาะของทุกปีค่ะ อ่ะเข้าไปเบิ่งตัวเลขค่ะ เข้าไปดูตัวเลข เบาหลายเท่าไรเพิ่นโอ้ย คือบ่โซ่ตัวเลขจักเทียเนาะสิว่า มื้อนี้ก็หนาวหนาวเส้นหน่อยนะ อยู่น้ำทงน้ำเถียงหน้านี่เนาะมึงนะ หนาวทั้งลมค่ะท่านผู้ชม เอาตัวเลขก็ นี่ล่ะค่ะ งวดวันที่1 เมษายน 2568 สายด่วน เจนาง3 ล้านเด้อค่ะ เช้าวันหวยออกให้มา ชุด3ตัว 930 แล้วก็ 85 นะคะ แล้วก็ 93 ชุดตัด แล้วก็ 30 อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ที่สำคัญเนาะ อย่าลืมไปกลับพร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาคันผู้ใดเห็นตัวเลขแล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอด้วยนะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิงเนาะ เวลาก็ได้แล้วดิค่ะ 7-8 นาทีเนาะ 8 นาทีเศษๆก็เอาซ้ำนี่แหละเนาะค่ะบ่เบาหลายยายห้าง โอ้ จักสิว่าจังใดตัวเลขก็เห็นแล้ว คันออกมาในชุดนี้เนาะค่ะ ก็ ให้ได้เงินว่าสันต่อไปชุด3ตัวนี่คันออกมาบ่ว่าจะเป็น93หรือ30นี่ หรือจะเป็น39หรือ03จังสิเด้อค่ะ อย่าลืม ให้ได้เงิน ว่าจะออกในชุดนี้ในชุด3ตัวนี้ เนาะแล้วก็ชุด2ตัว2ตัวนี่85น่าจะเป็นเลขล่างเนาะแต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าล่างดอกเสี้ยนหน่อยคิดว่าเนาะชุด3ตัวต้องเป็นบนแน่นอน ชุด2ตัวน่าจะเป็นล่างเนาะค่ะแต่ว่าจังไดก็แล้วแต่ก็สมควรที่สิจัดไว้ ไปเทิงบนเทิงล่างไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เซียนน้อย ขอให้เอฟซีทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ